สวัสดีค่ะ มื้อนี้มดสิพามาเบิ่งผักกูดนอร์เวย์เด้อจ้า มีแต่ยอดงามๆนะคะ วันนี้จะหักไปทำกับข้าวกินจ้า เอาไปลวกก็ได้ เอาไปผัดก็แซ่บ พี่น้องจ้า มีแต่ยอดอวบๆ ยอดกำลังอ่อนๆนะคะ เบิ่งดูล่ะจ้ะ หักเปาะหักเปาะ โอ้ย จะแม่นถืกใจมดหลาย เอาไปเทื่อนี้มดว่าสิเอาไปลวก แล้วก็ใส่ฟรีซไว้นะคะ คันกินบ่เบิด นี่ยอดยาวๆจั่งซี้ก็แซ่บเด้พี่น้อง มันยังอ่อนอยู่จ้า ความจริงอันยอดน้อยๆจั่งซี้มดบ่ค่อยมักปานใดนะ มดสิมักยอดยาวๆจักหน่อยนะคะ มันสิแบบว่าหวาน แล้วมันก็กินได้หลาย ทั้งหวานทั้งกรอบนะคะ เก็บไปหลายๆโลดจ้า ของฟรีนะคะ เก็บไปไว้ เพราะว่าปีหนึ่งมีเทื่อเดียวนะคะ เอ่อ หลังจากว่าหิมะละลายไปเบิดแล้ว มันก็ค่อยสิโผล่ขึ้นมานะคะ ถ้าบ่เก็บไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ อีกสักพักหนึ่งมันก็สิเป็นใบเฟิร์นแล้วค่ะ มันก็สิเป็นใบใหญ่ มันก็บ่มีให้เก็บกินละ ตอนนี้ก็เลยต้องเก็บให้ได้หลาย